สวัสดีครับ Voice of America นำเสนอรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai ประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาในประเทศไทยนะครับ รายการ Voice เอ่อ VOA ข่าวสดสายตรงนี้ออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันนะครับ วันนี้มีผมนพรัชชัยเฉลิมมงคล และคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาร่วมกันดำเนินรายการครับ สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ อิสราเอลเดินหน้าถล่มกาซาหลังสังหารสมาชิกอาวุโสฮามาสในเบรุต รัสเซีย-ยูเครนแลกตัวเชลยศึกครั้งใหญ่ที่สุดในรอบเกือบสองปี เหตุระเบิดใกล้สุสานอดีตผู้บัญชาการทหารอิหร่านสังหารประชาชนกว่า หนึ่งร้อย คน ความเย็นเยือกแข็งปกคลุมประเทศกลุ่มนอร์ดิก ขณะที่ยุโรปตะวันตกเผชิญน้ำท่วมหนัก เสริมข่าวนี้ครับ แกะรอยรัสเซียเล่นบทเป็นเหยื่อชาติตะวันตกขณะรุกรานยูเครนอย่างไร และคิวบาปลูกฝังการเต้นสไตล์ลาตินให้เด็กและเยาวชนในประเทศ ติดตามทั้งหมดนี้และอีกหลายประเด็นได้ในข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai กรุงวอชิงตันครับ ครับ คุณเยี่ยมยุทธต้องไปติดตามสถานการณ์ระหว่างอิสราเอลกับฮามาสว่าวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ ครับความคืบหน้าล่าสุดนะครับอิสราเอลเดินหน้าทำการโจมตีระลอกใหม่ในฉนวนกาซาเมื่อวันพุธขณะที่กองทัพก็เตรียมพร้อมในระดับสูงที่จะรับการโจมตีจากกลุ่มเฮสบอลเลาะห์ในเลบานอนหลังอิสราเอลสามารถสังหารสมาชิกอาวุโสของกลุ่มฮามาสใกล้กับกรุงเบรุตเมื่อวันอังคารครับ รายงานข่าวอ้างข้อมูลจากกลุ่มฮามาสและเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงในตะวันออกกลางว่าปฏิบัติการสังหารซาเลอัลอารูรีสมาชิกอาวุโสของกลุ่มฮามาสเป็นการโจมตีโดยใช้โดรน อารูรีเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งหน่วยทหารของฮามาสที่รับผิดชอบการโจมตีเข้าใส่อาณาเขตของอิสราเอลเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตราว หนึ่งพันสองร้อย คนและมีผู้ถูกจับเป็นตัวประกันไปกว่า สองร้อยสี่สิบ คน นอกจากนี้สมาชิกอาวุโสของกลุ่มฮามาสรายนี้ยังเป็นผู้ที่รัฐบาลสหรัฐประกาศเมื่อปีที่แล้วว่าพร้อมให้รางวัลเป็นเงิน ห้าล้านดอลลาร์สำหรับผู้ที่สามารถให้เบาะแสของอารูรีด้วย ขณะที่กองทัพอิสราเอลปฏิเสธที่จะให้ความเห็นเกี่ยวกับรายงานข่าวการสังหารอารูรีพลเรือตรีแดเนียลฮาการิโฆษกกองทัพบอกกับผู้สื่อข่าวว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่จะบอกได้คือเรามุ่งเน้นและยังคงเดินหน้าต่อสู้กับฮามาสต่อไป ในส่วนของการสู้รบอีกด้านหนึ่งครับคุณนพรัตน์
ครับ
อิสราเอลยังคงพยายามจัดการกับกลุ่มเฮสบอลเลาะห์ซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธที่มีอิหร่านหนุนหลังและยิงจรวดจากเลบานอนข้ามพรมแดนมาโจมตีทางเหนือของอิสราเอลนับตั้งแต่เกิดสงครามในกาซาเมื่อเดือนตุลาคม สื่อทางการเลบานอนรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตสี่คนในการโจมตีที่ทำ ที่ทำการของกลุ่มฮามาสในพื้นที่ชุมชนที่มีผู้คนอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นที่บริเวณชานกรุงเบรุตในวันอังคารโดยกลุ่มเฮสบอลเลาะห์ออกแถลงการที่ระบุด้วยว่าอาชญากรรมนี้จะต้องมีผู้รับผิดชอบและได้รับการลงโทษพร้อมเรียกการโจมตีครั้งนี้ว่าเป็นการพัฒนาการแสนอันตรายในช่วงการทำสงครามด้วยครับ ทั้งนี้ครับอิสราเอลเคยเตือนแล้วว่าหากกลุ่มเฮสบอลเลาะห์ไม่ยอมถอยสงครามเต็มรูปแบบในเลบานอนก็จะเกิดขึ้นครับ
ครับนอกจากประเด็นนี้นะครับอิสมาอิลฮานิเยผู้นำกลุ่มฮามาสระบุระหว่างการแถลงข่าวทางโทรทัศน์เมื่อวันอังคารนะครับว่าตนยินดีที่จะให้มีการจัดตั้งทีมบริหารปาเลสไตน์ขึ้นมาเพื่อปกครองพื้นที่กาซาซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของฮามาสมาตลอดรวมทั้งพื้นที่เวสต์แบงก์ที่อิสราเอลควบคุมอยู่และมีองค์การบริหารปาเลสไตน์รับผิดชอบบริหารงานบางส่วนอยู่นะครับรายงานข่าวระบุว่าจุดยืนของฮานิเยนั้นคล้ายๆกับของสหรัฐซึ่งก็คือการสนับสนุนให้องค์การบริหารปาเลสไตน์เป็นผู้ดูแลควบคุมกาซาและเวสต์แบงก์ในที่สุดแต่ประเด็นนี้เป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลคัดค้านพร้อมระบุว่ารัฐของชาวยิวต้องเป็นผู้ควบคุมดูแลความมั่นคงโดยรวมในกาซาหลังสงครามครั้งนี้ยุติลงแต่ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดว่าสิ่งที่ตนต้องการจะลงมือทำคืออะไรครับสหรัฐเองก็ย้ำมาตลอดว่าชาวปาเลสไตน์ต้องเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลที่ปกครองพื้นที่อาศัยของตนหลังสงครามจบลงแม้ยังไม่มีความชัดเจนว่ารูปแบบขององค์การบริหารปาเลสไตน์ในอนาคตที่ประชาคมโลกจะยอมรับควรเป็นอย่างไรนะครับ
ครับจากอิสราเอลและกาซาเนี่ยเราไปดูที่สงครามรัสเซียและยูเครนครับคุณนพรัตน์
ครับ
กระทรวงกลาโหมรัสเซียเปิดเผยในวันพุธว่าระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศสามารถทำลายโดรน สิบสอง ลำที่ส่งมาโจมตีแคว้นเบลโกรดได้สำเร็จหลังเพิ่งมีการยิงโจมตีพื้นที่ดังกล่าวไปเมื่อวันเสาร์ทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ รายขออภัยครับนำมาซึ่งคำประกาศของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินว่าจะยกระดับการทำสงครามที่ดำเนินมาเกือบสองปี เจ้าหน้าที่ยูเครนระบุว่ารัสเซียยิงถล่มด้วยขีปนาวุธเข้าสู่หลายจุดของประเทศเมื่อวันอังคารส่งผลให้มีประชาชนอย่างน้อยห้าคนเสียชีวิตและมีผู้ได้รับบาดเจ็บไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยสามสิบคนในกรุงเคียฟและเมืองคาคีฟ กองทัพอากาศยูเครนเปิดเผยว่ากองกำลังรัสเซียส่งโดรน สามสิบห้า ลำและยิงขีปนาวุธ เก้าสิบเก้า ลูกจากทั้งทางอากาศและทางน้ำเข้ามาโจมตีก่อนที่ระบบป้องกันการโจมตีของตนจะยิงโดรนทั้งหมดตกและยิงขีปนาวุธ ตกไป เจ็ดสิบสอง ลูกนะครับ ราโดสลอชิคอสกี้รัฐมนตรีต่างประเทศโปแลนด์กล่าวในวันพุธว่าในกรณีของการจู่โจมครั้งล่าสุดเข้าใส่ยูเครนพันธมิตรทั้งหลายควรตอบโต้ด้วยการยกระดับการลงโทษทางเศรษฐกิจต่อรัสเซียและจัดหาขีปนาวุธวิถีไกลให้กับยูเครนด้วย ทั้งนี้โปแลนด์เป็นประเทศที่มีพรมแดนติดกับยูเครนและเมื่อวันอังคารที่ผ่านมากองทัพโปแลนด์ก็ส่งเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก จำนวนสี่ลำขึ้นปกป้องน่านฟ้าของตนระหว่างที่รัสเซียระดมการโจมตีเข้าใส่ยูเครนด้วยครับ ขณะเดียวกันทำเนียบประธานาธิบดีเรเซปเทยิปเออร์โดวานของตุรกีออกแถลงการณ์เมื่อวันอังคารที่มีเนื้อหาปฏิเสธว่าตุรกีได้อนุญาตให้เรือทำลายทุ่นระเบิดที่อังกฤษบริจาคให้ยูเครนแล่นผ่านช่องแคบตุรกีไปยังทะเลดำครับ เมื่อเดือนที่แล้วอังกฤษเปิดเผยว่ากองทัพเรือจะโอนถ่ายเรือต่อต้านทุ่นระเบิดสองลำให้กับยูเครนเพื่อช่วยรับมือกับภัยคุกคามจากทุ่นระเบิดของรัสเซียและเพื่อให้ยูเครนสามารถทำการส่งออกผ่านทะเลดำได้ ทั้งนี้ตุรกีระบุในแถลงการล่าสุดว่าตั้งแต่เกิดสงครามในยูเครนรัฐบาลได้สั่งปิดช่องแคบตุรกีไม่ให้เรือรบรัสเซียและเรือรบยูเครนแล่นผ่านและยังกล่าวด้วยว่าตุรกียึดมั่นต่อปณิธานและจุดยืนตามหลักการของตนในช่วงการเกิดสงครามนี้อย่างไม่ลดละที่จะป้องกันไม่ให้มีการยกระดับของความตึงเครียดในทะเลดำต่อไปครับ
ครับยังอยู่ที่ประเด็นระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับ โดยในวันพุธทางรัสเซียและยูเครนทำการแลกตัวเชลยศึก โดยจำนวนเชลยศึกที่มีการแลกกันนั้นสูงถึงหลายร้อยคน ซึ่งถือเป็นการปล่อยตัวผู้ถูกจับกุมโดยทั้งสองฝ่ายมากที่สุด นับตั้งแต่สงครามเกิดขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง ตามรายงานของสำนักข่าว เอ พี นะครับทางการยูเครนเปิดเผยว่าเชลยศึกยูเครนจำนวน สองร้อยสามสิบ คนได้รับการปล่อยตัวกลับบ้าน ซึ่งเป็นชุดแรกในรอบเกือบ ห้า เดือน ขณะที่กระทรวงกลาโหมรัสเซียระบุว่าเจ้าหน้าที่ทหาร สองร้อยสี่สิบแปด นายของตนก็ได้รับการปล่อยตัว ภายใต้ข้อตกลงที่มีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นคนกลางเดินเรื่องให้ครับ ทั้งนี้สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับรัสเซียตลอดช่วงสงครามครั้งนี้ยังไม่ได้ออกมายืนยันรับทราบการแลกเปลี่ยนตัวเชลยศึกกันนะครับ ดมิโทร ลูบิเนตส์ผู้ตรวจการแผ่นดินด้านสิทธิมนุษยชนของยูเครนระบุว่าการแลกตัวเชลยศึกครั้งนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบเก้า นับตั้งแต่สงครามปะทุขึ้นครับ รายงานข่าวระบุด้วยว่าชาวยูเครนบางส่วนถูกรัสเซียจับกุมตัวไปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง โดยบางรายเป็นผู้ที่ร่วมต่อสู้ที่เกาะงูหรือ Snake Island และที่เมืองมาริอูโพลของยูเครน ซึ่งเป็นสนามรบสำคัญในสงครามครั้งนี้ เอ พี รายงานด้วยว่าเจ้าหน้าที่รัสเซียไม่ได้ออกมาเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนตัวเชลยศึกในครั้งนี้นะครับ และรัสเซียซึ่งติดพันกับสงครามที่ตัวเองก่อขึ้นมาเกือบ สอง ปี ก็ยังคงเดินหน้าแสวงหาแรงสนับสนุนจากทั้งภายในและภายนอกประเทศ ด้วยการกล่าวอ้างว่าตนต่างหากที่เป็นเหยื่อของแผนการจากชาติตะวันตก และวันนี้คุณเยี่ยมยุทธจะนำรายงานของ Polygraph ของ วี โอ เอ มาถ่ายทอดเกี่ยวกับเส้นทางการนำเสนอตรรกะนี้ของรัสเซียนะครับ
ครับคุณนพรัตน์ นับตั้งแต่ที่รัสเซียรุกรานยูเครนเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็ถูกโดดเดี่ยวทางทหารและทางการทูตมากขึ้นเรื่อยๆจนในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาครับเราได้เห็นความพยายามในการโน้มน้าวให้ผู้รับสารทั้งในและนอกประเทศเชื่อว่ารัสเซียไม่ได้มีบทบาทเป็นผู้รุกรานในสงครามกับยูเครนและรัฐบาลเครมลินเป็นเหยื่อของแผนการโดยชาติตะวันตกที่มุ่งโจมตีรัสเซียด้วยการใช้ยูเครนเป็นเครื่องมือครับ โพลีกราฟเขาก็รวบรวมมาหลายอย่างนะครับในตลอดช่วงปีที่ผ่านมาคุณนพรัตน์เรามาเริ่มกันที่ถ้อยแถลงจากวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีของรัสเซียนะฮะ
ครับ
Санкции Совета
โดยในปีที่ผ่าน มาปูตินใช้พื้นที่สาธารณะเพื่อสื่อสารว่ารัสเซียเป็น
Федерации России и во исполнение ратифицированных Федеральным собранием двадцать второго февраля сего года договоров о дружбе и взаимопомощи с Донецкой Народной
เหยื่อของชาติตะวัน ตกอยู่บ่อยครั้ง ยกตัวอย่าง เช่นการกล่าวว่ายูเครนนั้นแม้ว่าจะเป็นประเทศเอกราชเมื่อปี
и Луганской Народной
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แต่แท้ที่จริงแล้วถูก บงการโดยชาติตะวัน
мною принято решение о проведении специальной военной операции.
ตกที่คอยฟูมฟักแนวคิดต่อต้านรัสเซีย ทั้งนั้นที่ข้อเท็จจริงก็คือว่ายูเครนเนี่ยได้ต่อต้านการยึดครองจาก รัสเซียมายาวนานหลายศตวรรษครับ
Защиты людей, которые на протяжении восьми лет подвергаются издевательствам
ไม่เพียงเท่านั้นกลุ่มสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้เนี่ยก็ยังเป็นตัวร้ายในเรื่องเล่าของปูตินอยู่บ่อยๆ
геноциду.
ครับ
โดยเขากล่าวซ้ำไปซ้ำมาว่านาโต้พยายามขยายอิทธิพลมาใกล้รัสเซียและเข้าหายูเครนแม้จะเคยสัญญากันไว้ก่อนหน้านี้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ว่าจะไม่ขยายอิทธิพลมาทางตะวันออกนะครับ อย่างไรก็ตามคำสัญญาดังกล่าวไม่เคยเกิดขึ้นและนับตั้งแต่นาโต้ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า กลุ่มพันธมิตรทางทหารกลุ่มนี้ยังคงนโยบายการเปิดกว้างต่อการรับสมาชิกใหม่อยู่ตลอดและสหรัฐยุโรปรวมถึงรัสเซียไม่เคยลงนามในข้อตกลงใดๆว่าด้วยการจำกัดการรับประเทศจากยุโรปตะวันออกเป็นสมาชิกนาโต้ครับคุณนพรัตน์
ครับ แล้วเราได้เห็นวิธีการอธิบายเหตุการณ์ต่างๆนะครับจากมุมของผู้นำประเทศอย่างปูตินแล้ว มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนอื่นที่ใช้วิธีนี้ในการเล่าเรื่องแบบเดียวกันไหมครับ
ก็ต้องตอบว่ามีครับคุณนพรัตน์อย่างเช่นดิมิทรีเพสคอฟโฆษกรัฐบาลเครมลินนะครับก็เคยกล่าวว่าองคาพยพทางทหารของรัสเซียไม่เคยเคลื่อนที่ไปหายุโรปตะวันตกมีเพียงความเคลื่อนไหวในทางตรงกันข้ามที่เกิดขึ้นอยู่เสมอ แต่ว่าจากการตรวจสอบตรวจสอบของโพลีกราฟนะครับ
ครับ
นับตั้งแต่ปูตินขึ้นสู่อำนาจในปี สองพัน รัสเซียก็ฟื้นฟูแสนยานุภาพทางทหารตามแนวชายแดนยุโรปตะวันตกและในปี สองพันสิบสี่ รัสเซียก็เข้ายึดครองและเริ่มใช้งานฐานทัพของยูเครนหลายแห่งในพื้นที่ไครเมียและดอนบาสและในปี สองพันยี่สิบสาม รัสเซียก็ติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ในเบลารุสซึ่งมีพรมแดนติดกับประเทศโปแลนด์ลิทัวเนียและลัตเวียซึ่งสามประเทศนี้เป็นสมาชิกของนาโต้นะครับ
ครับ
อีกคนก็คือเซอร์เกย์ชอยกู รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรัสเซียกล่าวในเดือนกุมภาพันธ์ว่า กลุ่ม Ukraine Defense Contact Group หรือที่รู้จักกันในชื่อว่า Ramstein Group ซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธมิตรที่ให้การช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนนะครับเขาก็ได้กล่าวอันนี้เป็นสิ่งที่คุณเซอร์เกย์ชอยกูกล่าวนะครับว่า กลุ่ม Ramstein Group ได้พูดอย่างเปิดเผยให้ยูเครนเข้ายึดครองดินแดนของรัสเซีย แต่จริงๆแล้วกลุ่มพันธมิตรดังกล่าวที่มีสมาชิก ห้าสิบสี่ ประเทศเนี่ยไม่ได้เรียกร้องให้ยูเครนยึดครองดินแดนของรัสเซียในทางกลับกันครับทางกลุ่มยังพูดด้วยซ้ำนะครับถึงการจำกัดพื้นที่เป้าหมายที่ยูเครนสามารถใช้อาวุธหนักที่ Ramstein Group เนี่ย ให้การสนับสนุนในการโจมตีได้
ครับ อืม
รวมถึงยังมีการพูดถึงการห้ามโจมตีพื้นที่ที่นานาชาติให้การยอมรับว่าเป็นเขตแดนของรัสเซียด้วยครับคุณนพรัตน์
อืมครับ เราพูดถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงรัฐบาลเครมลินแล้วในภาคสังคมก็มีการนำเสนอแนวคิดการพูดเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ก็ยังมีในพื้นที่สื่อแล้วก็รวมถึงตำราเรียนนะครับคุณนพรัตน์อย่างที่สื่อเนี่ยมีคอลัมนิสต์คนหนึ่งจากหนังสือพิมพ์มอสคอฟสกี้
ครับ
คอนโซโมเลตนะครับชื่อว่าดิมิทรีโปปอฟซึ่งเป็นหนึ่งในหนังสือพิมพ์การเมืองเก่าแก่ที่สุดของรัสเซียนะครับรายงานว่าที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐเจคซัลลิแวนได้สั่งให้ยูเครนโจมตีไครเมียแต่ว่าในรายละเอียดนะครับสิ่งที่ซัลลิแวนกล่าวเนี่ยคือเขากล่าวกับสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ใจความโดยสรุปก็คือสหรัฐไม่ได้ห้ามการโจมไม่ได้ห้ามโจมตีไครเมียนี่คือ ไม่ได้ห้ามยูเครนโจมตีไครเมียนะฮะ
ครับ
เพราะไครเมียเป็นดินแดนที่นานาชาติให้การยอมรับว่าเป็นของยูเครน นอกจากนั้นนะครับในหนังสือเรียนประวัติศาสตร์เราก็จะเห็นใจความต่างๆนะฮะที่มีลักษณะเหมือนกับโฆษณาชวนเชื่อแล้วก็บิดเบือนข้อมูลข่าวสารจากรัฐบาลเครมลิน ยกตัวอย่างเช่นใจความในหนังสือเรียนที่ระบุว่าสหรัฐเป็นผู้ได้ประโยชน์รายหลักจากสงครามรัสเซียและยูเครนเนื่องจากสหรัฐสามารถยัดเยียดก๊าซและทรัพยากรอื่นๆในราคาแพงให้กับยุโรปนะฮะ อย่างไรก็ตามข้อมูลจากหน่วยงานสถิติของสหภาพยุโรปหรือ Eurostat ก็ระบุว่าสัดส่วนการนำเข้าก๊าซธรรมชาติในรูปแบบของเหลวจากสหรัฐเข้าสู่สหภาพยุโรปเนี่ยลดลงเรื่อยๆนับตั้งแต่รัสเซียเข้ารุกรานยูเครนในปี สองพันยี่สิบสอง แต่อย่างไรก็ตามสหรัฐก็ยังคงเป็นผู้ส่งออกเอ่อที่มีสัดส่วน สี่สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ
ครับ อันนั้นก็เป็นการตรวจสอบย้อนหลังไปนะครับว่ารัสเซียใช้วิธีการอย่างไรในการออกมาปกป้องตนเองจากคำ โจมตีของนานาชาติในกรณีสงครามในยูเครนที่ดำเนินมาเกือบสองปีแล้วนะครับ ท่านผู้ติดตาม วี โอ เอ ไทยสามารถลงไปอ่านรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ในรายงานของเราใน Polygraph ในเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม และรออัปเดตข่าวต่างๆผ่านทาง Facebook Instagram X และ YouTube VOA Thai รวมทั้งกลับไปฟังย้อนหลังได้ที่ Spotify VOA Thai นะครับ มาติดตามข่าวใหญ่ประเด็นหนึ่งกันนะครับ คุณเยี่ยมยุทธเป็นเรื่องของความไม่สงบในอิหร่านครับ โดยเกิดเหตุระเบิดสองครั้งในระหว่างที่อิหร่านจัดงานรำลึกอดีตผู้บัญชาการทหารรายหนึ่งที่ถูกสังหารในการโจมตีด้วยโดรนของสหรัฐในปี สองพันยี่สิบ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้มีประชาชนเสียชีวิตไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย คน และมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากตามรายงานของรอยเตอร์ที่อ้างข้อมูลจากเจ้าหน้าที่อิหร่านครับ สถานีโทรทัศน์ทางการอิหร่านรายงานว่าเหตุระเบิดครั้งแรกและครั้งที่สองซึ่งเกิดขึ้นห่างกันราว ยี่สิบ นาทีในจุดที่อยู่ใกล้กับสุสานของพลตรีกาเซมสุไลมานีผู้ถูกสังหารใกล้สนามบินที่กรุงแบกแดดระหว่างการโจมตีทางอากาศโดยโดรนของสหรัฐซึ่งมีการจัดงานรำลึกครั้งที่สี่อยู่ครับ เอ พี ระบุว่ายังไม่มีกลุ่มใดออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์รุนแรงดังกล่าวขณะจะทำรายงานนี้ ประธานาธิบดีอิบราฮิม ราซีซีแห่งอิหร่านออกมาประณามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเป็นอาชญากรรมอันแสนชั่วร้ายและไร้มนุษยธรรมครับ หลังมีรายงานข่าวนี้ออกมาหลายประเทศอาทิรัสเซียและตุรกีก็ออกมาประณามการก่อเหตุรุนแรงในอิหร่านอย่างทั่วหน้าขณะที่เลขาธิการใหญ่องค์การสหประชาชาติก็เรียกร้องให้มีการนำตัวผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้มาลงโทษด้วย บารามเอโนไล รัฐมนตรีสาธารณสุขอิหร่านบอกกับผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์ของรัฐว่าจำนวนผู้เสียชีวิตนั้นอยู่ที่ เก้าสิบห้า คนนะครับจากที่ก่อนหน้านี้มีรายงานตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม คน โดยมีผู้ได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบ เอ่อ สองร้อยสิบเอ็ด คนนะครับส่งผลให้เหตุการณ์นี้เป็นการโจมตีที่มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บสูงสุดในประวัติศาสตร์ของประเทศไปแล้วครับ ในอดีตอิหร่านมักกล่าวโทษว่าผู้อยู่เบื้องหลังการก่อเหตุรุนแรงคืออิสราเอลซึ่งก็ไม่เคยปฏิเสธหรือยอมรับคำกล่าวนี้นะครับแต่ครั้งนี้ก็ไม่มีข้อบ่งชี้ว่ามีรัฐต่างชาติเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุระเบิดใกล้สุสานของพลตรีสุไลมานีเลยขณะเดียวกันจอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงประจำทำเนียบขาวกล่าวว่าสหรัฐไม่พบข้อมูลใดๆที่บ่งชี้ว่าอิสราเอลคือผู้ก่อเหตุดังกล่าวเลย ทั้งนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยของสภาเสี้ยววงเดือนอิหร่านก็ได้เร่งทำแผลให้กับผู้รับบาดเจ็บอย่างเร่งด่วนนะครับเนื่องจากมีประชาชนเข้าร่วมงานรำลึกพลตรีกาแซมสุไลมานีหลายร้อยคนโดยสื่ออิหร่านบางแห่งรายงานด้วยว่าตัวเลขผู้ได้รับบาดเจ็บที่แท้จริงนั้นสูงกว่าที่มีการเปิดเผยออกมาด้วยและหลังเกิดเหตุไม่นานครับสื่อรัฐบาลอิหร่านประกาศว่ามีการอพยพผู้คนออกจากสุสานที่เกิดเหตุหมดแล้วและสั่งปิดสุสานไว้จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยรัฐบาลได้ประกาศให้วันพฤหัสบดีที่ สี่ มกราคมเป็นวันแห่งการรำลึกถึงผู้สูญเสียในเหตุการณ์ความรุนแรงนี้ด้วยและแม้ว่าทางการอิหร่านจะยังไม่ได้ออกมาชี้ตัวว่าใครน่าจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการก่อเหตุนี้ เอสมาอิล คานีผู้บัญชาการทหารสูงสุดของอิหร่านกล่าวว่าการโจมตีที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือของตัวแทนของอิสราเอลและสหรัฐนะครับคุณเยี่ยมยุทธ ในเรื่องนี้แมทธิวมิลเลอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐก็ยืนยันระหว่างการแถลงข่าวประจำวันว่าสหรัฐไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ระเบิดในอิหร่านในวันพุธแต่อย่างใดและไม่มีเหตุผลที่จะเชื่อว่าอิสราเอลเป็นผู้ลงมือด้วยกระทรวงการต่างประเทศอิหร่านระบุในแถลงการว่ารัฐบาลกรุงเตหะรานจะใช้หนทางระหว่างประเทศทั้งหลายเพื่อระบุตัวและนำผู้ที่เกี่ยวข้องในการโจมตีรวมทั้งบรรดาผู้สนับสนุนทั้งหลายเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมขณะที่ประธานาธิบดีราอีซีได้ยกเลิกแผนการเยือนตุรกีในวันพฤหัสบดีนี้แล้วด้วยครับ
ครับข่าวต่อไปไปดูที่ทวีปยุโรปกันบ้างครับสภาพอากาศเลวร้ายในยุโรป กำลังส่งผลกระทบให้กับระบบคมนาคมและการเรียนการสอนนะครับโดยความหนาวเย็นสุดขีดนะครับเกิดขึ้นในประเทศกลุ่มสแกนดิเนเวียและลมพัดแรงและฝนตกก็ทำให้หลายพื้นที่ในหลายประเทศจมบาดาลตามการรายงานของสำนักข่าว เอ พี ครับ ภาคพื้นนอร์ดิกตอนเหนือของยุโรปรายงานอุณหภูมิลดต่ำลงเหลือติดลบ สี่สิบ องศาเซลเซียสเป็นวันที่สองในวันพุธโดยที่เขตแลปแลนด์ของสวีเดนซึ่งเป็นส่วนที่ติดกับขั้วโลกเหนือนั้นอุณหภูมิลดลงมาอยู่ที่ติดลบ สี่สิบสามจุดหก องศาเซลเซียสซึ่งเป็นระดับต่ำที่สุดของเดือนมกราคมที่สวีเดนเคยบันทึกไว้ในรอบ ยี่สิบห้า ปีด้วยครับตามการรายงานของสื่อ ที ที ของสวีเดน อุณหภูมิที่ต่ำกว่าจุดเยือกแข็งที่มาพร้อมกับหิมะและลมที่พัดแรงกว่า หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่งผลกระทบต่อระบบขนส่งคมนาคมทั่วทั้งภูมิภาคนี้และตำรวจในเดนมาร์กต้องออกมาเตือนผู้ขับขี่ยวดยานให้หลีกเลี่ยงการออกมาข้างนอกหากไม่จำเป็นครับคุณนพรัตน์
ครับ
พื้นที่ภาคตะวันตกของรัสเซียก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากอากาศเย็นจัดที่พัดมาจากไซบีเรียและขั้วโลกเหนือเช่นกันโดยอุณหภูมิในกรุงมอสโกและพื้นที่รอบๆลดต่ำลงถึงติดลบ สามสิบ องศาเซลเซียสซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอุณหภูมิของช่วงต้นเดือนมกราคมที่มักจะอยู่ที่ประมาณติดลบ สิบ องศาเซลเซียสตามการเปิดเผยของผู้เชี่ยวชาญด้านสภาพอากาศ ส่วนที่อังกฤษก็มีรายงานของผู้สูญเสียนะครับมีผู้ขับขี่รถยนต์รายหนึ่งจากภาคตะวันตกของประเทศเสียชีวิตจากการถูกทับโดยต้นไม้ที่โค่นลงมาใส่รถในช่วงบ่ายวันอังคารที่ผ่านมาทางการยังได้ออกคำประกาศเตือนภัยน้ำท่วมไปยังพื้นที่กว่า สามร้อย จุดในอังกฤษและเวลส์ในวันพุธขณะที่มีประชาชนราว หนึ่งหมื่น ครัวเรือนที่ประสบปัญหาไฟดับ นอกจากนั้นนะครับยังมีการออกประกาศเตือนภัยน้ำท่วมรุนแรงในเขตนอร์ทแฮมป์ตันในภาคกลางของอังกฤษซึ่งส่งผลให้ต้องมีการอพยพประชาชนออกจากบ้านเรือนและรถบ้านในพื้นที่เสี่ยงใกล้กับแม่น้ำเนเน่ ขณะเดียวกันครับในเมืองไอโฮเวนประเทศเนเธอร์แลนด์ก็มีรายงานว่าชายวัย เจ็ดสิบห้า ปีรายหนึ่งล้มจากจักรยานในช่วงค่ำวันอังคารหลังลมพัดแรงจนเสียการทรงตัวขณะที่ระดับน้ำที่เพิ่มสูงในภาคใต้ยังทำลายเขื่อนกั้นน้ำบางส่วนในช่วงวันพุธนะครับ ไปที่เยอรมนีบางพื้นที่ของประเทศก็ประสบปัญหาภาวะน้ำท่วมที่รุนแรงขึ้นเพราะฝนที่ตกหนักเช่นกันครับคุณนพรัตน์
ครับพูดถึงเรื่องสภาพอากาศนะครับไปติดตามสถานการณ์เอ่ออีกเรื่องนึงในญี่ปุ่นนะครับมีรายงานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าในวันพุธมีชายสามคนได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ถูกแทงครับโดยทั้งหมดถูกนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วโดยเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวผู้ต้องสงสัยก่อเหตุซึ่งเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ถือมีดอยู่บนรถไฟที่สถานีรถไฟอากิฮาบาระในกรุงโตเกียวครับโฆษกของกรมตำรวจกรุงโตเกียวรายงานข่าวที่ระบุว่า ตำรวจได้รับแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายในช่วงสายของวันพุธตามเวลาท้องถิ่นและรับข้อมูลว่าผู้หญิงคนหนึ่งได้ใช้มีดทำร้ายร่างกายผู้คนบนรถไฟสายยามาโนเตะซึ่งเป็นขบวนรถไฟที่วิ่งวนรอบกรุงโตเกียวและเป็นสายที่มีปริมาณผู้ใช้งานมากที่สุดสายหนึ่งของเมืองหลวงนะครับโฆษกกรมตำรวจระบุด้วยว่าผู้หญิงที่ต้องสงสัยว่าก่อเหตุนั้นถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไว้แล้วขณะที่ยังไม่มีรายงานความคืบหน้าของอาการของเหยื่อทั้งสามคนแต่ว่าสำนักข่าวเคียวโดรายงานว่าไม่มีเหยื่อคนใดได้รับบาดเจ็บถึงขั้นอาจเสียชีวิตได้และก่อนหน้านี้สื่อ เอ็น เอช เค ก็รายงานว่ามีผู้ถูกทำร้ายโดยการแทงทั้งหมดสี่รายครับ
สถานการณ์ยังอยู่ที่ญี่ปุ่นครับคุณนพรัตน์เจ้าหน้าที่กู้ภัยยังเร่งทำงานหนักในวันพุธที่ผ่านมาเพื่อค้นหาผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวรุนแรงทางภาคตะวันตกของประเทศในวันขึ้นปีใหม่ ในขณะที่ผู้รอดชีวิตยังคงรอคอยความช่วยเหลือท่ามกลางฝนและอุณหภูมิต่ำถึงจุดเยือกแข็งตามการรายงานของรอยเตอร์ครับ เหตุแผ่นดินไหวระดับความแรงที่ เจ็ดจุดหก ที่คาบสมุทรโนโตะในวันขึ้นปีใหม่ที่ผ่านมาทำให้บ้านเรือนตามแนวชายฝั่งตะวันตกของญี่ปุ่นพังราบเป็นหน้ากลองทั้งยังตัดเส้นทางเข้าออกสำหรับพื้นที่ห่างไกลที่ยังรอความช่วยเหลือต่างๆอยู่ ภาวะฝนตกหนักในวันพุธทำให้เกิดความกลัวด้วยครับว่าอาจมีเหตุดินถล่มตามมาซึ่งจะยิ่งทำให้ความพยายามช่วยชีวิตผู้ที่ยังติดอยู่ภายใต้ซากปรักหักพังต่างๆเป็นไปอย่างยากลำบากมากขึ้น ในเวลานี้ถนนหลายสายถูกตัดขาดโครงสร้างพื้นฐานหลายแห่งได้รับความเสียหายและมีพื้นที่ประสบเหตุรุนแรงที่อยู่ในจุดที่ห่างไกลและยังเข้าถึงลำบากโดยทั้งหมดนี้ส่งผลกระทบให้กระบวนการค้นหาและกู้ชีพที่มีความยากอยู่แล้วและยังไม่มีฝ่ายใดสามารถประเมินขอบเขตความเสียหายและจำนวนผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บได้แม้ว่าเหตุการณ์นี้จะผ่านไปกว่าสองวันแล้วครับ ทางการจังหวัดอิชิคาวะยืนยันตัวเลขผู้เสียชีวิตอย่างเป็นทางการณวันพุธที่หกสิบห้ารายซึ่งเป็นการปรับขึ้นจากตัวเลขห้าสิบห้ารายในช่วงค่ำของวันอังคารและสถิตินี้ก็ทำให้ภัยพิบัติครั้งล่าสุด เอ่อเป็นเหตุแผ่นดินไหวที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก โดยบางเมืองได้รับผลกระทบก็มีรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตด้วยครับทำให้ตัวเลขรวมปรับขึ้นมาเป็นเจ็ดสิบสามรายตามรายงานของสำนักข่าวเคียวโด ทั้งนี้ครับมีรายงานว่าจนถึงตอนนี้ยังเกิดการสั่นสะเทือนแบบเบาๆตามมาอีกหลายครั้งในแถบคาบสมุทรโนโตะและรัฐบาลกรุงโตเกียวก็ได้สั่งเปิดเส้นทางขนส่งทางทะเลเพื่อนำส่งความช่วยเหลือไปยังพื้นที่ประสบภัยในขณะที่รถบรรทุกขนาดใหญ่บางคันสามารถหาทางไปถึงพื้นที่ประสบเหตุที่อยู่ห่างไกลได้แล้วครับ
ครับขณะนี้ทศกำลังติดตามรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทยนะครับยังมีรายงานพิเศษรออยู่ช่วงท้ายครับ
Direct from Washington, the Voice of America, V O A.
ครับก่อนจะไปดูรายงานช่วงสุดท้ายมาติดตามรายงานการซื้อขายหลักทรัพย์ที่ตลาดหลักทรัพย์สหรัฐในวันพุธตามเวลาท้องถิ่นกันบ้างนะครับโดยวันนี้แดงยกกระดานครับดาวโจนส์ร่วง สองร้อยแปดสิบสี่ จุดหรือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบ จุด เอส แอนด์ พี ลดลง สามสิบแปด จุดหรือเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ สี่พันเจ็ดร้อยสี่ จุด NASDAQ ร่วงหนักเช่นกันครับกว่า หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบสอง จุดราคาทองคำในวันนี้ซื้อขายลดลง หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ สองพันสี่สิบแปดดอลลาร์แปดสิบเซนต์ต่อออนซ์ส่วนค่าเงินบาทหนึ่งดอลลาร์แลกได้ สามสิบสี่บาทสี่สิบแปดสตางค์นะครับ และส่งท้ายวันนี้ครับคิวบาเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงด้านการเต้นลาตินนะครับไม่ว่าจะเป็นการเต้นจังหวะแมมโบรุมบ้าหรือว่าซาลซ่าแต่ว่ากระแสการเต้นรูปแบบใหม่ๆนี้ทำให้มีความนิยมมากขึ้นการเต้นรำแบบดั้งเดิมจึงหายไปดังนั้นผู้ปกครองในคิวบาจึงส่งบุตรหลานของตนไปเรียนรู้การเต้นรำแบบคิวบาเพื่อจะรักษาวัฒนธรรมแบบดั้งเดิมไว้นะครับและคุณธัญพรสุนทรวงศ์มีรายละเอียดเรื่องนี้จาก เอ พี มาเสนอส่งท้ายครับ
ทรอปิคานาสถานบันเทิงที่มีชื่อเสียงของคิวบา เป็นหนึ่งในสถานที่ในยุคก่อนปฏิวัติของกรุงฮาวาน่าที่ยังคงหลงเหลืออยู่ และยังคงดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก โดยได้สร้างมาตรฐานสำหรับการแสดงในรูปแบบที่เหมือนๆกัน ด้วยการใช้นักแสดงที่มีหน้าตาสวยงาม แต่งตัวด้วยชุดที่ประดับด้วยขนนกและปักเลื่อม เพื่อเป็นการส่งเสริมดนตรีและสุนทรียภาพสไตล์ละตินค่ะ แต่ถึงแม้ว่าสถานบันเทิงแห่งนี้จะเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับบรรดานักท่องเที่ยว แต่คนรุ่นเยาว์ชาวคิวบาก็ยังคงหลงลืมการเต้นรำเหล่านี้ไปนะคะ ทรอปิคาน่ากลายเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก เพราะยังคงมีการแสดงดนตรีและการเต้นรำที่โด่งดังอันเป็นเอกลักษณ์ของคิวบา
Tropicana siempre ha sido y que lo ha hecho universal.
ฮวน อาร์มันโด เปเรส ผู้กำกับศิลป์ของทรอปิคาน่ากล่าวว่า การเต้นสไตล์ละตินเป็นมรดกที่ชาวคิวบาต้องอนุรักษ์ไว้ และว่าทุกๆคืนบรรดานักแสดงต่างแสดงกันอย่างสุดความสามารถ เพื่อปกป้องวัฒนธรรมของคิวบาเอาไว้ค่ะ แต่การที่มีอินเทอร์เน็ตใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน ทำให้ผู้คนทั่วประเทศหันไปฟังและเต้นรำในแนวเพลงอื่นๆ ที่มาแทนที่การเต้นรำแบบดั้งเดิมอย่างแมมโบและรุมบ้าค่ะ ทั้งนี้ประเพณีที่หยั่งรากลึกที่สุดอย่างหนึ่งของคิวบา ที่ผู้คนในประเทศรู้สึกภาคภูมิใจมากที่สุด ก็คือเสียงดนตรีและการเต้นรำ ซึ่งเป็นการผสมผสานของมรดกทางวัฒนธรรมของแอฟริกา สเปน และจีนค่ะ โรงเรียนสอนเต้นรำ โปรเยกโต เอสปาโฮ หรือ Mirror Project ก่อตั้งขึ้นเมื่อ สาม ปีที่แล้วที่ใจกลางเมืองหลวงของคิวบา ปัจจุบันทางโรงเรียนได้มาเปิดสอนการแสดงเต้นรำคิวบาบนเวที ให้แก่เด็กผู้หญิงที่มีอายุตั้งแต่ สี่ ขวบขึ้นไปสัปดาห์ละ สาม ครั้ง ที่เขตชานกรุงฮาวาน่า โดยจะสอนเต้นฟลาเมงโกควบคู่ไปกับการเต้นรำคิวบาแบบดั้งเดิม และถึงแม้ว่าโรงเรียนนี้จะเปิดสอนทั้งเด็กหญิงและเด็กชาย แต่นักเรียน สามสิบ คนในฤดูกาลนี้เป็นเด็กผู้หญิงทั้งหมดค่ะ เทศบาลเมืองสนับสนุนโครงการนี้โดยจัดให้มีพื้นที่ฝึกซ้อม และบรรดาผู้ปกครองก็พาบุตรหลานมาเรียนเพื่อส่งเสริมให้พวกเขาได้เรียนรู้วัฒนธรรมของคิวบา โดยจ่ายค่าเล่าเรียนเดือนละ เจ็ดร้อย เปโซคิวบา หรือราว ยี่สิบเก้า ดอลลาร์ ไม่รวมอุปกรณ์การฝึกซ้อมและเครื่องแต่งกาย ซึ่งถือว่าเป็นเงินจำนวนมากสำหรับครอบครัวที่ยากจนค่ะ ในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจในปัจจุบัน แม้ชาวคิวบาจำนวนมากมีรายได้ไม่พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง แต่พ่อแม่ยังคงเชื่อว่าเงินที่เสียไปในการเรียนเต้นรำนั้นคุ้มค่า เพราะการร้องเพลงและเต้นรำเป็นส่วนหนึ่งของเอกลักษณ์ประจำชาติของตนค่ะ
Son tiempos muy fuertes, muy fuertes donde.
แคลิส โนอา ครูสอนเต้นรำคนหนึ่งกล่าวว่า การเต้นรำซึ่งเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของชาวคิวบานั้น ควรอยู่คู่กับชาวคิวบาตลอดไป โนอาและมิเกล แองเจล เอเรรา เฟอร์นันเดส ครูสอนเต้นรำอีกคนหนึ่ง พานักเรียนมาแสดงที่สถานบันเทิงทรอปิคาน่า แม้จะทราบว่าลูกศิษย์หลายๆคนของตนคงจะไม่ได้กลายเป็นนักเต้นมืออาชีพ แต่พวกเขาก็มั่นใจว่าช่วงเวลาที่ใช้ไปในการฝึกสอนนักเรียนเหล่านี้ จะมีส่วนช่วยในการรักษามรดกทางวัฒนธรรมของชาวคิวบาเอาไว้ ยูเลียต โลโยลา คุณแม่ของนักเรียนเต้นรำคนหนึ่งกล่าวว่า ชาวคิวบามีชีวิตอยู่คู่กับการเต้นรำ ฉะนั้นการร้องไห้หรือนั่งๆนอนๆอยู่ในบ้านก็คงจะไม่เกิดประโยชน์อะไรนะคะ สู้เปิดเพลงแล้วเต้นรำ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขและเป็นเอกลักษณ์ของชาวคิวบาจะดีกว่าค่ะ ธัญพร สุนทรวงศ์ วี โอ เอ ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ
ขอบคุณครับคุณธัญพรและทั้งหมดนี้คือข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทยกรุงวอชิงตันครับผมนพรัชชัยเฉลิมมงคลและคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณนพรัตน์คุณเยี่ยมยุทธค่ะ
สวัสดีครับคุณธีรรัตน์
สวัสดีครับคุณธีรรัตน์
แต่เห็นเด็กๆเต้นแล้ว
อืม
ใครที่เท้าไฟนี่น่าจะขยับเท้าตามได้เลยนะคะ แล้วเขาก็รูปร่างดีกันทั้งนั้นเลย สุขภาพดี สุขภาพจิตดี เข้าใจ แล้วดีใจแทนที่องค์กรในท้องถิ่นอย่างเทศบาลเมืองเขาจัดกิจกรรมนี้ให้เด็กๆได้เต้นกัน ผู้ใหญ่ก็ได้ร่วมสนุกกันทั้งเมืองเลยนะคะ
ครับเราไม่ค่อยเห็นในประเทศที่ซีกโลกนอกเอเชียที่เขาจะมีการส่งเสริมวัฒนธรรมพื้นเมืองขนาดเขานะครับแต่ก็ยอมรับว่าการเต้นแบบลาตินของเขาเนี่ยมันโด่งดังจริงเราก็ยังอยากจะบอกว่าเราเราก็ไม่เชิงผมก็ว่ามันน่าสนใจนะฮะถ้าเกิดมีการที่ส่งเสริมให้การเรียนกันว่างๆน่าไปเรียนกันบ้างนะครับจะได้
คุณนพรัตน์ขยับเท้าตามไหมครับเมื่อสักครู่
เออขยับไม่ทันครับเพราะว่ามัวแต่พยายามตั้งใจฟังคุณธัญพร
อ๋อค่ะ นี่ถือว่าถ้าถ้าหน่วยงานในท้องถิ่นเห็นความสำคัญในเรื่องเรื่องที่ควรเห็นความสำคัญ ไม่ใช่มีเพียงแค่รับเหมาก่อสร้างจัดซื้อจัดจ้างการโยธาทั้งหลายเนี่ยเรื่องวัฒนธรรมเรื่องค่านิยม
อืม ครับ
เรื่องทักษะทางสังคมเหล่านี้น่าจะได้รับการส่งเสริมนะคะ
อืม ใช่ครับก็ก็เป็นเป็นเป็นถือว่าเป็นหนทางการพัฒนาสังคมแบบหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับก็ยังคุณทิชุนยุ้ยบอกว่าดูแล้วนึกถึงตอนเต้นแอโรบิกก่อนเข้าแถวเข้าเรียนคล้ายกันไหมครับเนี่ย
เหมือนเลยนะครับสมัยที่ผมเรียนอยู่นะครับก็เป็นอดีตที่ห่างไกลก็จะมีคลาสเรียนแบบนี้เหมือนกันจะเป็นเรื่องของการรำหรือว่าการออกกำลังกายในคาบพละศึกษาหรือคาบดนตรีก็จะทำให้นึกถึง
อืม อืม
วันคืนเก่าๆนะครับ
<laughs> พูดเหมือนอายุมากนะคุณเทียมอยู่
ใช่ค่ะ <laughs> เอาละค่ะ